พี่น้องประชาชนครับ คดีน้องแตงโม สัปดาห์ที่ผ่านมา กรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการนัดหมายจะมีการประชุมกันในวัน อังคารที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปรากฏว่าพี่ณัฐพลเดชยธรรมนะครับ ได้เป็นโควิดนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา รวมทั้งเจ้าที่ที่ปฏิบัติการจะต้องมาเข้าร่วมประชุมก็ติดโควิดอีก2คนรวมแล้วเป็น3คนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปให้ปากคำกับกกต.เรื่องของ การหัวสวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่เกาหลีเป๊ะนะครับจังหวัดสตูลนะ เร็วๆนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีการออกแถลงการนะเรื่องคดีน้องแตงโมทำไทม์ไลน์ต่างๆเสนอต่อสื่อมวลชนนะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีน้องแตงโมนะครับ เรายืนยันนะครับว่า คดีนี้ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการต่อไปก็คือเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐ ตามมาตรา157ตามมาตรา200ซึ่งก็จะมีเหมือนกับคดีบอสอยู่วิทยานะครับเราก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานอัยการ นะครับคนบนเรือเป็นผู้สนับสนุนหรือพยานที่ไปเบิกความต่อศาลนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนดังนั้นในคดีนี้นะครับ ต้องชี้แจงนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะครับเพราะว่าพอเป็นความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็จะมีการส่งไปยังปปช.นะครับโดยอำนาจการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับที่มี อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้ รับเรื่องสืบสวนแล้วก็มีการส่งให้ยังนะครับพันตำรวจตรีณัฐพลเดชยธรรมเป็นผู้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าคณะนะครับดังนั้นคดีนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะส่งปปช.และปปช.จะทำเองหรือจะส่งกลับให้กับ DSI ทำต่อนะครับซึ่ง อันนี้เป็น สิ่งที่ สามารถเดินต่อได้แต่ที่ อาจารย์เดชาพูดหรือพี่เดผมพูดเนี่ย เขาใช้กฎหมายคือมาตราปวิยามาตรา39วงเล็บ4นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะฟ้องใหม่ได้เพราะจะเป็นการฟ้องซ้ำนะครับอันนี้เราทราบอยู่แล้วว่า เสี่ยเดเนี่ย นะครับในฐานะที่เป็นทนายโจทก์ร่วมเนี่ย ดีใจกับ ผู้ต้องหาบนเรือทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จในการที่ทำให้คนบนเรือพ้นผิดได้นะครับโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่คนเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ กฎหมายเรา มีที่ปรึกษาจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ คดีนี้ รออีกไม่นานครับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าไม่เกิน2 เดือนนะครับ เดี๋ยวนี้นายก็จะมีการแถลงแน่นอนนะครับว่า มีการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157อย่างไรตามมาตรา200อย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบบ้างใครเบิกความเท็จใครให้การเท็จใครทำหลักฐานเท็จใครสร้างพยานหลักฐานเท็จแต่เฉพาะรูปถ่ายในเวลา 22.13 ที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามีการแก้ไขนะครับเวลาในโทรศัพท์มือถือรวมทั้งภาพ 21.56 นะครับที่เป็นลักษณะของภาพตัดต่อจริงหรือไม่นั้นเดี๋ยวดีไอจะมีคำตอบให้ทุกคนนะครับการชี้ขาดของคดีนี้เป็นการชี้ขาดโดยภาพทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือภาพ 22.13 22.11 หรือที่ตำรวจทำไปโดยมีการเผยแพร่ไปแล้วคือ 22.18 แล้วก็ภาพ 21.56 นะครับ รวมทั้งบาดแผลต่างๆนะที่ ศาลอาญารัชดามีคำพิพากษามาแล้วนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนครับว่าจะมีการไปต่อและเดี๋ยวจะมีการแยกคดีออกมาเป็นคดีที่มีการเบิกความเท็จอย่างไรอันนี้เดี๋ยวนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราคิดว่า มีการดำเนินการต่อนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าผมได้เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่า คดีวันที่ 23 พฤษภาคมศาลยกฟ้องนะครับในข้อหาประมาทอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะไปเอาผิดคนบนเรือได้ในข้อหาประมาทอยู่แล้วนะครับนะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟังนะ พี่น้องประชาชนครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกกิรัตน์ พันเพชร กองบินตำรวจ1 เดือน เฮลิคอปเตอร์ตก2 ลำ สังเวย9 ชีวิต เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2518 นะครับ เกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้เสียชีวิตจำนวน3 ราย ก็คือพันตำรวจตรีประเทืองชูเลิศนักบิน ร้อยตำรวจเอกทรงพลบุญชัยนักบิน ร้อยตำรวจโท ธินกิจสุวรรณน้อยช่างเครื่อง นะครับซึ่งเป็น นักบินที่ เสียชีวิตเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนรต68นะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ มีเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินตกเนี่ย2 ลำภายใน1 เดือน เป็นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ทราบเลยครับว่า เกิดอะไรขึ้นกับ หน่วยงานของ กองบินตำรวจ พี่น้องประชาชนครับ ผมมีหลักฐานให้ดูว่า นะครับภาพนะ ข้อมูลต่างๆ เรามีภาพหลักฐาน จากพี่น้องข้าราชการตำรวจกองบิน ได้ส่งมาให้กับเรา พี่น้องครับ สถานภาพปัจจุบันนะครับ อากาศยาน ปีกติดนะครับ ปีกติดนะครับ สามารถใช้การได้1ลำ ใช้ไม่ได้9ลำ อากาศยานปีกหมุน ใช้การได้15ลำ ใช้การไม่ได้39ลำ ที่ใช้การได้ก็คือ16ลำ นะครับ เท่านั้นเองนะ ผมอ่านให้ฟังนะครับว่า ขณะนี้นะครับเป็นข้อมูลสรุปเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะ สาเหตุของเฮลิคอปเตอร์แบบเบล 212 นะครับ หมายเลข 2215 หน่วยบินกาญจนบุรีตกเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม คาดว่านะครับ สาเหตุมาดังต่อไปนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวคาดว่าไม่ได้เกิดจากเครื่องยนต์ดับ แต่เกิดจากหางของเครื่องขาด ลักษณะการตกหมุน และตกลงมายังพื้น และชิ้นส่วนของเครื่องกระจาย คาดว่าอะไรที่ใช้ซ่อม หรือใช้ประกอบกับเครื่องบิน เป็นของเก่า อะไรเสื่อมสภาพ เพราะถ้าหากเกิดจากเครื่องยนต์ดับ นักบินจะสามารถแก้ปัญหาและพาเครื่องร่อน ลงลดอุบัติเหตุการสูญเสียได้ ข้อ 2 อแบบเบล 212 เป็นเฮลิคอปเตอร์ ที่ไม่มีการส่งนักบินประจำเครื่อง สำหรับการฝึกทวน ทำการบินในท่าทางอันตรายกับเครื่องบินฝึก บินจำลองที่ต่างประเทศ ทำให้นักบินขาดประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาฉุกเฉิน 3. ทางบ.ตล.มีการรายงานสถานภาพอากาศยานเข้าไปตล.อย่างต่อเนื่อง ข้อมูลล่าสุดก่อนเครื่องตกวันที่ 23 พฤษภาคม 2018 นะครับทั้งเครื่องบินบวกเฮลิคอปเตอร์ดังนี้ อากาศยานทั้งหมดของกองบินตำรวจจำนวน 64 ลำ ใช้การได้ 16 ลำ ใช้การไม่ได้ 48 ลำ มีรายงานเป็นประจำ แต่ไม่รับการกำชับหรือมีข้อสั่งการจากหน่วยเหนือ ทำให้การซ่อมบำรุงเกิดการล่าช้า บางลำรออะไหล่นานหลายปีไม่เกิดความคืบหน้า ข้อ 4 การซ่อมบำรุงเครื่องไม่เป็นระบบ ไม่มีอะไรให้เบิก แม้เครื่องจะเข้าสัญญาการซ่อมกับบริษัทต่างๆที่เป็นคู่สัญญาการซ่อม แต่ก็ยังปรากฏการใช้อะไหล่ของกองบิน จ้างซ่อมแต่บริษัทมาเบิกอะไหล่ของกองบิน เพราะงบประมาณที่ใช้จ้างบริษัทซ่อมสูงมาก เครื่องเบล212ที่ตก มีสัญญาซ่อมกับบริษัทรอยัลสกายกับบริษัทอุตสาหกรรมการบิน ข้อ 5 ปัจจุบันมีเจ้าที่ในกองบินหลายคน ที่เกี่ยวข้องมีการพูดถึงเรื่องความไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการซ่อมอากาศยานที่ผ่านมามีการตั้งงบซ่อมไว้สูงมากงบซ่อม950ล้านต่อปีแต่ผลลัพธ์คืออากาศยานใช้ไม่ได้ไม่เพียงพอตามแบบที่รายงานต่อรอและมีการเอื้อประโยชน์ กับบริษัทสูงมากเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นนักบินวิศวะ ช่างบางครั้งไม่สามารถทราบข้อมูลในสัญญาเกี่ยวกับการซ่อมได้เลย มีเพียงผู้บังคับบัญชาของกองบินกับบริษัทเท่านั้นที่ทราบ